ย่ามา สวัสดีครับ อ้าวมีพี่ไมค์บลัดมาด้วยครับผม โอ้ react ได้มันมากฮะ ผมนั่งดูเมื่อวาน ให้คุณย่าดูด้วย คุณย่าเอาไอ้นี่ให้ดูด้วย เอา เอ่อซีรีส์ให้คุณย่าดู คุณย่าบอกว่า คุณย่าบอกว่า หล่อเท่ เหมือนไม่ใช่หลานกูเลย <laughs> ย่าพูดสมุดกัน แล้วก็เอา เอานี่ให้ดูด้วยทุกคำอวยพรที่ลงใน Twitter เนี่ย ลงเอาให้ย่าดูให้ย่านั่งอ่านทีละอันนะย่าก็บอกขอบคุณทุกคนมากๆครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่ให้กำลังใจย่าผม คุณย่ามีกำลังใจมากตอนนี้กำลังใจเต็มเปี่ยมเลย แล้วก็คุณย่าถามว่าสะใภ้อ่อนสะอาดคือใคร สะใภ้อ่อนสะอาดคือใคร <laughs> ก็เปิดสะใภ้อ่อนสะอาดให้ย่าดู ย่าบอกโอ้ทุกคนสุดยอดมากๆเลย ทุกคนแบบว่า ทุกคนดูแบบ represent มากๆ ย่าบอกว่า อ่า สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ ย่าบอกแค่นี้ แล้วผมก็เอา เอารูปรูปน้องเซ้งให้ดู ย่าบอกเอ้ยคนนี้น่ารักดีนะ ย่าบอกแค่นั้น ตอนแรกก็ชวนน้องเซ้งมาแล้วครับ น้องเซ้งเขาเอ่ออยู่กับครอบครัวครับ วันนี้เขาดินเนอร์อยู่กับครอบครัวครับ เขาก็เลยบอกว่ามาไม่ได้ สงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันบ้างครับ นี่วันช่วงนี้ยังหยุดกันอยู่นี่หว่า ใช่ไหมน่ารัก นี่เมื่อเมื่อวานเพิ่งกลับมาจากนครสวรรค์ฮะเรียกได้ว่าดูแลคุณย่าทั้งคืนเลย คุณย่าดีขึ้นแล้วครับ คุณย่าดีขึ้นแล้ว แต่ว่าคือคุณย่า คุณย่าเขาล้มสะโพกหักฮะ ก็เลยไปผ่าตัด เพิ่งผ่าตัดเสร็จเลย เราก็เลยแบบว่า เออ ช่วงนี้ว่างอยู่ก็เลยว่าจะกลับไป กลับไปดูคุณย่า เพราะคุณย่าเขาไม่มีใครดูเลย เขาก็ต้องการกำลังใจ เราก็เลยว่า เอ๊ะ ช่วงว่างวันสองวันนี้คือเลยรีบไปเลย ใช่ ก็เลยไม่ได้ไปงานฮะ เพราะว่ารีบ รีบไปดูแลคุณย่าก่อน อยู่อำเภอเมืองฮะอยู่อำเภอเมืองนครสวรรค์ครับ อ๋อ เต้นเหรอ ไหน ใครเต้น duet กับ ผมใน ในใน TikTok แล้วบ้าง เห็นนะเห็นเห็นมีแท็กมีแท็กใน story มาน่ารักมากเลยครับ เยี่ยม เยี่ยมมากๆพวกคุณ เต้นได้น่ารักมากครับ สวัสดีครับ นี่ฮาว Hi guys get well ขอบคุณนะครับขอบคุณแทนคุณย่าด้วย หืม เพิ่งเห็นว่าตาตัวเองสีฟ้าขนาดนี้เนี่ย เอ๊ะไม่ใช่ตาสีน้ำตาล ตาน้ำตาลมาก สวัสดีครับ นี่ไม่ใช่ประประเด็นหลักที่เรามาวันนี้นะฮะ ประเด็นหลักของเรา วันนี้ก็คือ spoil อี พี สิบ เย่ spoil แบบไม่ต้องกลัวใคร spoil แบบ ห้องดำก็แค่ห้องดำอ่า ลบลบกัน มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับทุกคน รถล้มเหรออุ้ยหายไวๆนะครับ หายไวๆนะครับ ขอให้อย่าเป็นอะไรมากนะครับ หายไวๆครับสู้ๆ พี่ตอมออะไรคือถ้า spoil ต้องไปแล้วทุกคนอย่าลืมไปดู react ของพี่ตอมอนะครับสุดยอดมาก พี่ตอมอนี่เรียกได้ว่า คือซีรีส์ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงพี่ตอมอ react ไปประมาณสามชั่วโมงฮะเก็บ detail ดีมาก เยี่ยม สาระอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงอีกสองชั่วโมงคือขำ love love ครับ love love พี่พี่ไม่บัตรด้วยเหรอพี่พี่ไม่บัตรด้วยอยากไปอยู่ห้องดำเป็นเพื่อนเหรอ ไม่ได้ครับอยู่แต่ห้องแห่งความลับกับน้องโตะเท่านั้น อ้าวยังไม่ได้จะมา spoil เนี่ย มา แต่เรามาดูนี่ก่อนดีกว่า เรามาดู ตัวอย่างตอนต่อไปก่อน เรามาดูตัวอย่างตอนต่อไปก่อน ดูซิดูซิ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับ อืม เสียงเข้าเลย หุย ความเดิมตอนที่แล้ว หุย หุย อยากใครอยากดูนะครับก็ไปดูในช่อง YouTube Idol Factory นะครับ ไม่เอาเราขอกดข้ามไว้ก่อนเรา เราเขินเราเขินซีนนี้มาก ซีนนี้เรียกได้ว่าเป็นซีนที่ จักระเดียมมากครับ จักระเดียมสุดๆฮะที่ที่เห็นยิ้มนี่คือเขินจักระเดียมจริงนะครับที่น้องน้องโต๊ะมา มาดูดคอ ดูดเหมือนดูดเหมือนเนี่ย <laughs> อะไรนะ มีพี่เขาแซวอะไรนะเหมือน เหมือนเครื่องดูดฝุ่น <laughs> เทเลทับบี้ น่ารักไม่ไหว นี่อะไรอ่ะทุกคนนี่คืออะไรอ่ะ
จะติวเข้มให้เอง
แต่ติวแค่ไม่เองอ่ะคืออะไรอ่ะ โอ้ my god ดูเองยังเขินเองเลยไม่ไหว นี่เรามาดูตัวอย่างตอนต่อไปฮะ
พอดีพี่นัดเพื่อนไว้อ่ะพี่อยากให้เจ้าไปด้วย
ปกติ
อ
มึงเนี่ยจะต้องเอาสาวๆมา
ื ม
แต่คราวนี้มึง
พี่สกายกับน้องข้าวเจ้านะฮะ
พาน้องมาแทนเนี่ยนะ
แล้วนี่ใครอะเหนือ
เป็นรุ่นน้องครับ
อื
ไปบอกรักพี่น้องมาทำไมอ่ะ
ม
ถ้าผมบอกว่าเป็นแฟนกันมันจะดีเหรอครับ มันไม่ดีตรงไหนโต๊ะ พี่เหนือครับ
เอาแล้วมีคนงอน อ่าตัวอย่างตอนต่อไปนะครับ ตัวอย่างตอนต่อไป อี พี สิบนะครับสกายกับน้องข้าวเจ้า จะชัดเจนมากขึ้นนะฮะ ใช่สกายน้องข้าวเจ้าจะชัดเจนมากขึ้นสกายเขาจะ ต้องรีบเดินหน้าครับตอนนี้น้องข้าวเจ้าเริ่มใจอ่อนแล้ว ส่วนพี่เหนือกับน้องโต๊ะนะครับ เออ ทำไมตัวอย่าง อี พี ต่อไปเนี่ย เอ้าแล้วที่ในอ่างนี่คือติวกันเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ยที่ผมจำได้อะยังติวไม่จบ เราดู อี พี สิบ เบรกแรกนะครับซีนแรก มันไม่ได้มีแค่นี้ มันไม่ได้มีแค่นี้ฮะ ใช่ แล้วก็อยู่ดีโต๊ะก็มาบอกว่า พี่เหนือจะบอกว่า คนนี้คือแฟนผมแต่ว่าน้องโต๊ะบอกว่าเป็นแค่พี่น้องนะครับ ก็พี่เหนือก็เฟลไปไปดูเราดูกันว่าน้องโต๊ะเขาจะง้อพี่เหนือยังไงนะฮะ เป็นไงถึงตาน้องโต๊ะมาง้อพี่เหนือแล้ว เราเราก็ต้องเล่นตัวหน่อยนะทุกคน รอดูพรุ่งนี้เลย พูดได้ไหม พูดได้ไหม พูดเบาๆพูดเบาๆว่า พรุ่งนี้ ตอนพี่เหนืองอนน้องตัว พี่เหนือจะเป็นแวมไพร์ ทุกคนไม่ได้ยินเลยนะครับ ไม่ได้ยินนะ พี่เหนือจะเป็นแวมไพร์พรุ่งนี้ รอดูครับพรุ่งนี้รอดู เรียกว่าเป็น ลูกไก่ในกำมือของพี่เหนือแล้ว ดูซิว่าพี่เหนือเขาจะจัดการยังไง ตื่นเต้นเลยอ่ะพรุ่งนี้ ซีนแรก เบรกแรกซีนแรก เบรกแรกซีนแรก คือแบบเดือดมากเดือดจริงๆ เอากระซิบไปไม่ได้ยินเหรอ จริงป่ะ ไม่ได้ยินเหรอ ไม่ได้ยินเหรอ บอกว่า วันพรุ่งนี้ ตอนที่พี่เหนืองอนน้องโต๊ะ พี่เหนือจะ เป็นแวมไพร์ จะเป็นแวมไพร์ หลอกให้เราพูดซ้ำนี่หว่า ไหนเรามาดู question กันบ้าง อยากดูซีรีส์แล้วใช่ครับพรุ่งนี้นะครับไม่น่าเชื่อว่า หนึ่งวีคนี่มันจะช่างยาวนานอะไรขนาดนี้ หนึ่งวีคคือนานอะทำไมรู้สึกว่าวีคนี้มันนานกว่าปกติหรือว่า หรือว่าเราคิดไปเอง แอบหลงรักมี สิบสี่ อี พี ครับ อีกแค่ ยี่สิบสี่กว่าชั่วโมงเองทุกคนใจเย็นๆนะ พรุ่งนี้ออนปกตินะครับเวลาห้าทุ่มนะครับ ทางช่องสามกดสามสิบสามครับ ดูดเลือดหรือดูดโต๊ะ ไม่ได้ดูดโต๊ะเพราะโดนโต๊ะดูด ร้อย อี พี เลยเหรอ โอ้ใจเย็นร้อย อี พี เลยเหรอ ถ้าร้อย อี พี เนี่ย พี่เหนือปากเปื่อยพอดีนะทุกคน <laughs> เพราะตอนนี้พี่พี่เหนือก็ทุก อี พี เลยนะ พี่เหนือน่าจะปากเปื่อยนะฮะ พี่เหนือปากเปื่อยเลย ต้องหาคนมาซ่อมปากให้แล้ว สวัสดีครับพี่ต้อ อ๋อใช่ เดี๋ยววันที่สามสิบพี่เชนได้บอกบอกแล้วใช่ไหมพี่พี่เชนได้บอกหรือยัง หลุดปากไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ ไม่ต้องมีตอนจบเลยเล่นไปเรื่อยๆ โอ้โห ตายแล้ว เปลี่ยนปาก พี่เหนือปากเปื่อยแย่เลยนะ ขอเป็นโต๊ะได้ไหม ต้องไปถามน้องเซ้งนะครับ เพราะตอนนี้น้องเซ้งเขาเป็นน้องโต๊ะที่น่ารักอยู่ ทุกคนอย่าไปฟ้องพี่เชนนะ อย่าไปฟ้องพี่เชน ไปเลยครับ ไม่มีตอนจบ งั้นก็ต้องไปชวนเพื่อนๆมาดูเยอะๆนะครับ จะได้อาจจะมีเรื่องราวต่ออะไรก็ได้ ไปชวนมาเยอะๆนะครับ โอ้ขายขายซีรีส์เต็มที่ ยังมีอะไรให้ดูอีกเยอะนะครับผม อี พี สิบ วีคนี้ อี พี สิบ เหลืออีกแค่ เหลืออีกแค่สี่ สี่ตอน มีทั้งหมดสิบสี่ตอนนะ ไม่อยากให้จบเหมือนกัน เดซี่จะลงเอยกับพี่ทัศน์ไหม อืม โอ้โห น้องเดซี่เขาส่ง mini heart ให้ขนาดนั้นผมว่า ต้องรอดูครับ คู่นี้เขาน่ารักเป็นความรัก ความรักในรูปแบบที่เป็นไปไม่ได้นะเขามีชื่อแบบนี้ของของเหนือต้นนี่จะเป็นความเอ่อการแอบแอบรักรุ่นพี่เนาะของน้องเอ่อเดซี่กับมินทัศน์ก็คือความรักที่เป็นไปไม่ได้นะครับ รอดูว่าความรักของเขาจะเป็นไปได้ไหมต้องรอติดตามนะฮะ มันฟ้าที่แสนกว้างใหญ่ และท้องแสงประกาย จะเป็นหนึ่งความสวยงามให้คนที่อ๋อ เฮ้ย ทุกคนครับ ผู้กำกับของเรามาฮะ พี่ชีวินครับ คิดถึงจังเลย คิดถึงพี่ชีวินจังเลยครับ ผมเป็นเด็กดีนะครับพี่ชีวิน ชวนแม่ก่อนชวนแม่ เฮ้ย มาด้วย สวัสดีครับ พี่ชีวิน คิดถึงจังเลย
ใช่หรือเปล่า มีคนคิดถึงเธอมากกว่าฉันอีกรู้ไหมใคร
ใครเหรอ
เอ้ยหน้าไม่เห็น
ไม่เห็นอ่ะ
พี่วิทย์เปิดไฟให้หน่อย
ใครอ่ะ ใครอ่ะ พี่ไกด์เหรอ
ไม่ใช่
ใครอะมองไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นหน้าเธออ่ะตี
ใครอ่ะ
กูกลับ
ขอเสียงหน่อย
กู
ขอเสียงหน่อย
แบบเดียว
ฮัลโหล ทำไมบิลลี่ไม่ไปงานอีชูอ่ะ
เขาคุณยาย
อ๋อ
ใครอ่ะ เขาคือใครอ่ะ พี่ชีเขาคือใครครับ เฉลยมาเลยดีกว่า
พี่ปาร์ตี้ไง
อ๋อ พี่ปาร์ตี้สวัสดีครับ เราเพิ่งเจอกันงานนี่ไงหนังหน้าโรงไง
ใช่เหรอนะโล
เราหน้าพี่ตี้คือไม่เห็นเลยงงมาก
<laughs>
คือมืดไปหมดรถชีวิน
เชื่อยังเชื่อยัง
รถชีวินมืดไปหมด
เชื่อยัง ยังไง
พี่พี่ชีไปประชุมมาเหรอ
คิดถึงไหม ใช่ไปใดๆมา
ประชุมวอลบายเหรอครับ
หยุดพูด
วอลบาย
ชีวิตมันหนีเที่ยวมาค่ะ
ทำไมอ่ะ อยากถ่ายแล้ว
อย่าพูดไป พี่ชายเราอย่าพูดไป
<laughs>
เธอล่าสุด อี พีล่าสุดสนุกไหมสนุกไหม
จ๋า ซีนซีนในอ่างอ่ะ ในซีนในอ่างนี่ผมจั๊กจี้มากเลยอ่ะพี่ชี
ทุกซีน ทุกซีนนะ
ทุกซีนอ่ะ ชอบ
เฮ้ย
ชอบชอบหมดอ่ะซีน
แต่จบ ฉันอยากทุบนะ
ซีนที่เข้ากับเต็งผม
ทุบใคร
ผม happy หมด
แบบทำไมจบแบบนี้
อารมณ์
<laughs> พี่ปาร์ตี้ดูด้วยใช่ไหม
แล้วก็กรีดเลย
ฮะ
ฟินฟินแบบอ้าแล้วก็หยุดไปแล้วก็กรีดได้ ทำไมมันหยุด
ต้องถามพี่ชีวินเลยครับ ต้องถามพี่ชีวินเลย ทำไมทำไมทำไมถึงค้างแค่นั้นครับพี่ชีวิน
ไม่ได้เลยอ่ะชีวิต เออ
มันเป็น feel ไง
อ่า
เอ
แล้วแล้วเปิดมา
อมันเป็น feel
เปิดมาพรุ่งนี้นี่คือเดือดเลยไหม
ต้องตอบ
ข้ามเลยไม่มีแล้ว
เอาเอา โธ
บ้า
่
บ้า ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไงนะคะ ก็ฝากแอบหลงรักพรุ่งนี้ด้วยนะคะ เมื่อกี้ยายส้มเข้ามานะ ยายส้มเข้ามาแบบแบบพี่โซก็เข้ามาด้วยนะ พี่โซซัสโซเซ
ใช่
นะก็ ฝากด้วยเดี๋ยวมามีเราต้องไปแล้วนะคะ คนดี
โอเคครับ
เป็นเด็กดีนะ
สู้ๆนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
สู้ๆนะครับพี่ชีวินบ๊ายบายครับ พี่ปาร์ตี้สวัสดีครับอย่าลืมดูพรุ่งนี้ด้วยนะแอบหลงรักพี่ปาร์ตี้
ได้เลย
บ๊ายบาย เธอพี่บัตตี้แบบยิ้มปริจนแก้มเป่ง
ฉันคลั่งรักบิลลี่
เออไว้เจอกัน
เงียบ
<laughs>
บ๊ายบายลูก
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับแม่
ค่ะ
แม่ แม่ไม่ให้ spoil ทุกคน เฮ้ย มีเพื่อนผมมาครับคุณกังครับสวัสดีครับคุณกัง นี่คุณกังคุณกังคุณกรณีชวนผมเข้า จักรวาลนี่นะ เรียกว่าอะไรนะ ของเล่นอะน่ารักมาก เดี๋ยวไว้ไปปรึกษานะครับ น้องน้ำ สวัสดีน้องน้ำไม่ไม่ได้เจอน้องน้ำนานมากเลย ค้างเหรอ ค้างไหม ค้างเปล่า ตอนนี้ค้างเหรอ ค้างไหม Hello Hello เน็ตค้างเหรอทุกคน หายค้างยังครับ หายค้างยัง หายค้างยัง กระตุกมากเหรอสงสัยงั้นงั้น